สวัสดีค่ะ พวกเรา FELIZZ
เย้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะเชลซีค่ะ
เซงนะคะ
ฟิล์มค่ะ
เจ้าหญิงนะคะ
เอแคร์ค่ะ
ชาริค่ะ
อ่าตอนตอนนี้ก็คุณเกณฑ์นะคะเด็กๆเออ
ขอบคุณค่ะ
เดบิวต์แล้ววันนี้ชื่อวงเป็นไงบ้างถูกใจเลยเห็นเมื่อกี้มีการพูดคุย
สุด
ถูกใจเลย คืออย่างที่บอกว่าพวกหนูได้ยินชื่อวงครั้งแรกเราปุ๊บรู้สึกว่าเป็นชื่อวงที่สวย เป็นชื่อวงที่แบบมันรู้สึกถูกชะตา
ใช่
ถึงเราจะยังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรในตอนแรก
เป็นตัวแทนพวกเราได้แบบว่า represent พวกเราได้ครบหมดเลย
ใช่ ใช่ยิ่งรู้ความหมายเรายิ่งรู้สึกว่า เออ มันเข้ากับพวกเรามากกว่าเดิมไปอีก
ใช่
ใช่
แต่วันนี้วันที่รอคอยกี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ลูกกว่าวันนี้จะมาถึง
โห พวกเรา train กันมา หก เดือนค่ะ แต่ว่าหลักๆแล้วคือพวกเราทั้ง หก คนเนี่ยทำงานในแถบแถบนี้มากันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วเหมือนแบบเราเป็นเราทำงานเวนี้มานานมากๆจนรู้สึกว่าวันนี้มาถึงสักทีมันเป็นวันที่พวกเราทั้ง
ใช่
หก คนมีซิงเกิลเป็นของตัวเองมีเพลงเป็นของตัวเอง
ใช่
เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันมาไกลกันมากๆเลย
อืม
เลย
ดีใจดีใจมาก
ดีใจสุด
อืมอยากให้ทุกคนแบบลองแชร์ประสบการณ์คนละนิดคนละหน่อยได้ไหมว่ากว่าจะมาเป็นศิลปินตรงนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้างมีใครแบบ
ๆได
เหนื่อย้
ได้
ค่ะ
ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมลูก
ทุกคนทุกคนมี story ของตัวเองหมดเลย เดี๋ยวเริ่มจากเชลซีเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
Story แบบ
ใช่ประสบการณ์ที่ผ่านมา
ใช่เท้าความ
ก็อย่างหนูอะค่ะ หนูเรียกว่าเติบโตมากับการเต้นใช่ไหมคะ ตั้งแต่เด็กมากๆจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็ได้รับโอกาสได้ไปเป็นแดนเซอร์ให้กับพี่ๆศิลปินแบบอย่างพี่ๆในค่ายเราก็เคยเต้นให้เขาเหมือนกันจนเราก็ได้ออดิชั่นเข้ามาใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ แล้วก็ฝึกได้มาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ก็
ประมาณนี้เนาะ
อ่าประมาณนี้ค่ะ ใช่ท้าทายอยู่
ค่ะต่อไป
อ่ะแซงก่อนเลย
น้องแซง
ส่วนของแซงก็จะคล้ายๆกับของพี่เชลซีเลยค่ะ ก็คือเราแบบเกิดมาเราก็เต้นเลยค่ะ <chuckles> แบบว่าหนูชอบเต้นมากหนูเต้นทุกวันเปิดทีวีเต้นอยู่ที่บ้านจนแบบพ่อจับไปแบบประกวดเต้นบ้างไปแข่งเต้นบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็จนมาเจอกับรายการประกวด
ใช่เกิดมาเต้นเลย
Thailand School Star ค่ะหนูก็ได้ลองสมัครเข้าไปแล้วก็ผ่านคัดเลือกเข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำวงตรงนี้สักทีค่ะ <chuckles> ก็ขอบคุณมาก
ใช่
หนูก็คล้ายๆกันเลยค่ะแบบเต้นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้ก็รู้แล้วว่าตัวเองชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคยมีโอกาสได้เดบิวต์แล้วหนึ่งครั้งด้วยแล้วก็ได้ไปแข่งรายการต่างๆที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนได้มีโอกาสครั้งใหญ่มากก็คือได้มาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกับทุกคนแล้วก็ได้มาถึงวันนี้สักทีที่ประสบความสำเร็จค่ะ
เต้น ใช่
เจ้าหญิง
ค่ะ ของหนูก็จริงๆแล้วมันมีเยอะมากๆเลย ตั้งแต่เด็กก็มีโอกาสที่ได้ไปอยู่ในบริษัท บริษัทต่างๆ แล้วก็ได้ออดิชั่นไปต่างประเทศค่ะ แล้วก็เข้ามาอยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็ได้ไปแข่งรายการรายการหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จริงๆอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เข้ามาปีที่สามแล้วค่ะ เหมือนแบบโอกาสมันก่อนหน้านี้โอกาสมันยังมาไม่ลงล็อกสักทีนึง แต่พอตอนนี้มันมาถึงแล้วมันมันเหมือนฝันมันเป็นจริงจริงๆค่ะ ดีใจดีใจมากจริงๆ
ค่ะของหนูหนูทำงานมาตั้งแต่สามขวบเลยจริงๆแล้วหนูถ่ายโฆษณาตั้งแต่เด็กหลังจากนั้นก็เล่นซีรีส์เล่นละครเวทีก็เหมือนเส้นทางในวงการนี้ของหนูมันเยอะมากๆแล้วมันนานมากๆกว่าจะมาถึงตรงนี้มันเลยรู้สึกว่าโหผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันกว่าที่แบบวันนี้มันจะมาแล้วพอ once ที่ทำมันได้แล้วแล้วมีเพื่อนๆทั้งหกคนอยู่ใน journey นี้ด้วยก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่มีทุกคนอยู่ด้วย
ใช่
ใช่ของหนูก็คล้ายๆกับทุกๆคนเลยก็คือด้วยความที่หนูแบบอายุยี่สิบสองปีนี้ยี่สิบสามแล้วแล้วก็ได้ผ่านแบบการ train มาจากค่ายค่ายหนึ่งได้เดบิวต์ได้ถ่ายโฆษณาได้ทำหลายอย่างมากแต่ว่าทุกอย่างก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะแล้วก็จนได้มาอยู่ที่นี่ได้มา train ได้มาร่วมในโปรเจกต์นี้ก็คือมันเป็นแบบเส้นทางที่หนูดีใจมากๆเช่นกันค่ะเพราะว่าคือเอ่อทุกๆคนต้อนรับดีมากๆด้วยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าดีใจที่เป็นน้องๆทั้งหก
เพราะความพยายามของทุกคนใช่ไหมถึงทำให้แบบเกิดมาเป็นผลงานนี้
มาเจอกันได้
ใช
เออแล้วก็
่
ใช่ค่ะ
ซิงเกิลนี้ด้วย
ใช
ใช่
ใช่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างกับซิงเกิลนี้ชื่อว่าอะไรลูก
่
See through
See through ค่ะ
อะไรคะ See Through See Through มันคืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
แบบ
บางจน
เหมือน
บางจน
แทบ
เขามาทำให้ใจเราอ่ะมันบางเหมือนแบบว่าแบบจนเห็นข้างในแบบ
บาง
see through ถึงใจเรา
See through
ใช่ค่ะ
เลยค่ะใช่ประมาณนั้น
create ไหมคะแบบได้มีส่วนร่วมใน เอ็ม วี นี้ไหมมีแบบช่วยคิดช่วยอะไรกับพี่บ้างไหม
อืม จริง
อ๋อจริงๆมี
เออเล่าได้
พี่แกงส้มถามมาในถามมาในกลุ่มค่ะว่าทุกคนมีแบบประโยคอะไรเด็ดๆไหมหรือว่ามี่คำ
ใช
ความติดปากเลยอะไร
ฮิตๆช่วงนี้ไหมพี่อยากเอาไปแต่งเพลงแล้วสุดท้ายมันเป็นคำว่าของเชลซี
ใจ ใจมันบางอะใจบางแบบเรา
ใจบาง
ใจบางเขิน
เขินจนแบบมัน
เขิน
จนใจ
บาง
จนใจ
บ
ๆใช
บาง
าง
่
ใช่เหมือนพี่แกงก็เลยหยิบประโยคนี้ของเชลอะไปแต่งเพลงเพลง See Through ของพวกเราค่ะ
อืม
ใช่
อ่าเห็นไหมเราได้มีส่วนร่วมไปละ
มีส่วนร่วม
ใช่
มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน
เป็น keyword เลยใช่
เออบรรยากาศในการเขาเรียกนะถ่าย เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างมันดูเหมือนมีทั้งร้อนทั้งหนาวเนาะเออแชร์หน่อย่
ใช
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรามีทั้ง
หลายอากาศมาก
ใช่เรามีทั้ง indoor
ร้อนหนาวเปียก
เออ
ถูกต้องมี
เออร้อนหนาว
ร้อนหนาวเปียก
เปียกด้วยนะคะเพราะจริงๆวันนั้นแบบฝนตกแล้วก็แบบเราถ่ายทำกันยาวนานมากตั้งแต่แบบ
เปียก
หก
หัวหัวหัว
อืม
หัวหัว
เช้า
หัว
วันถึง
หัววัน
วัน
ท้ายวัน
วันหนึ่ง
หัววันยันแบบยันดึกมากๆค่ะ
จน ใช่หัววัน
ก็
เออ
แต่ว่าสนุกมากเพราะมันเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำ
ใช
ใช่
่
เออ
คือนึกว่าจะเหนื่อยแต่ว่ามันเราไม่เหนื่อยเลยเราเล่นเรา
มัน
ใช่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 
ยังเล่นกันจนถึงดึกเลยอะตั้งแต่เช้ายันดึกสนุก
จอย ใช่
อะไรอะไรคือยากที่สุดใน
มาก
เอ็ม วี นี้ที่เราถ่ายทำเออ
น่าจะตอนสำหรับหนูอะน่าจะท่อนที่อยู่เต้นตอนสุดท้ายค่ะตอนฮุก
แล้วแต่คนเออ
อ๋อ
สอง เพราะว่า
control ผมไหม
เพราะว่า control ผมด้วยแล้วก็ตอนนั้นฝนตกแล้วค่อนข้างจะมีน้ำ
ใช่
อ่า
น้ำ
น้ำ
ลื่นเนาะ
เจอใช่ตรงแบบดาดฟ้าอะไรอย่างงี้
เจิ่งนิดนึงใช่ค่ะ
ใช่เหมือนอากาศมันชื้นมากสะบัดผมทีปึ้ง
ใช่ชื้นด้วย ผมติด
ติดติดทั้งตัว
ติดทั้งหน้าเลย
ติดหน้าติดตัวติดขนตาบ้าง
มันเปียก
แล้วก็แบบเหยียบน้ำทีนึงกระเด็นไปถึงขา
กระเด็น
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนอะไรอย่างงี้บ้าง
ใช่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่ทุกคนก็ทำมันสำเร็จไง
ค่ะ
ค่ะ
เออแต่เมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องผมที่ตอนเต้นทุกคน protect ผมได้ดีมาก ฝึกนานไหมครับการ protect ตรงนี้
ฝึกทุกครั้งที่มีการ
มี น้องพิมพ์
เรียกว่า
ซ้อมเลยดีกว่า
ภาวนาดีกว่า
เออ
ใช้ทั้งชีวิตในการฝึกซ้อมกับผม
ใช่ ถูกต้อง
จนถึงวันนี้ก็เริ่มสนิทกับผมมากขึ้นแล้ว
อืม
เออ
แต่ว่า
เรียกได้ว่ามีน้องพิมกับเชลซีเป็นต้นแบบการสะบัดผม
ใช่ คือเราจะแบบว่าปกติเราจะมีเก็บลายเต้นใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
แต่วงเราจะแบบเก็บลาย
เก็บลาย
ลายผม
ผม
ผม
เออ
อ่ะพี่พิมพ์พี่พิมพ์อ่ะพอเป็นต้นแบบพี่เชลเป็นต้นแบบใช่ไหมคะเขาสะบัดหัวปึ้งหนูหนูอ่ะมองกระจกในกระจก
เป็นอีก ทำตาม
แล้วก็ทำเอง
แล้วก็แบบ เฮ้ย
ทำตามทุกคนทำตาม
มันไม่เหมือน
อัตโนมัติ
เพราะเมื่อกี้ข้างหลังเขานั่งดูกันแล้วเขาชมว่าโอ๊ยลายเต้นดีน้องๆสวยแถมผมยังเป็นทรงสวยกลับมาได้เออ
หก ดีใจมากเลย
ค่ะพี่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 มองเอวกันไหมคะ
พวกหนูต่อสู้กับผม
โอ๊ยเวียนหัวเลยลูก
มองเอว
เดี๋ยวเราก็จะพูดเรื่องเต้นพระเอก เอ็ม วีโอ
อ่าใช่
อุ้ยไม่ได้
้ย
มาพอดีเลยตอนเราตอนเรารู้ครั้งแรกเราก็ตกใจเหมือนกัน
ยังไงลูกยังไง
มันมีคนเขินแถวเนี้ยแถวนี้
แถวเนี้ย
ไม่แถวนี้แหละทุกคนเลยแหละจริงๆแล้ว
แถวนี้อะค่ะ
ทำไมทำไมแถวนี้คือใครยอมรับมาเลย
ทำไมทุกคนมองขนาดนั้นนะ
ทุกคนมองทุกคนมองแล้วต้องพูดแล้ว
น่านะ
เราเป็นแฟนคลับคนนึง
เออ
เราเขินอยู่แล้วแล้วได้รับเกียรติแบบเขาให้เกียรติมาเป็นแบบพระเอก เอ็ม วี แรกของเราด้วยแล้วยิ่งแบบตื้นตันใจแบบ
ถูกต้อง
นะเพื่อนเพื่อนเข้าใจใช่ไหมทุกคนเข้าใจ
ใจ
หรือว่าหรือว่าเชลซีแอบไป
ใช่ไหมคะ
อันนี้เปล่าไปขอพระเอก เอ็ม วี คนนี้หรือเปล่า
อุ๊ย
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่
อาจจะไม่ใช
ไม่ใช
เอาเป็นไงคะพี่เขาเป็นไงบ้า
่
่
งคะง่ายไหมลูก
ทำงานง่ายมาก
ง่ายง่ายมากค่ะง่ายมาก พี่นานีเขาเป็น professional มากเนาะแล้วก็แบบว่าอย่างที่เจ้าหญิงบอกเลยก็คือเหมือนกับว่าวันก่อนหน้าเขามีทำงานกับเจ้าหญิงถ่ายซีรีส์แล้วก็วันต่อมาคือทุกอย่างก็ยังราบรื่นพี่เขาก็เต็มที่กับพวกเรามากๆค่ะแบบว่าเป็นมาเป็นแมวหัวหน้าแมวของพวกเรา
ใช่
ใช
ใช่
่
มีสอนพี่เขาเต้นหรือยัง
สอนแล
เรียบร้อ้ย
ว
เป็น
ค่ะ
คือแบบ
ไงได้ไหมคะลูก
ถูกคือพี่เขา
ทำได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ต้องกลับ
ได้อยู่ได้อยู่ พี่นานี้
เอากลับไปนะ
พี่นานี้ได้อยู่
พี่นานีอ่ะไม่ยอมกลับเพราะว่าอยากจะถ่าย
เออ
challenge กับพวกเรา
ใช
แ
่
ใช่แบบ
สดงว่าต้องถ่ายแล้วแน่เลย
เดี๋ยวเราจะปล่อยออกมา
ใช่แล้ว
ต้องต้องรอรอรอ
รอติดต
รอรอก่อน
แอบดูแล้ว
าม
รอติดตาม
ยากไหมคะเต้นเมื่อกี้ดูแล้วแอบ
วิก็จริงๆแล้วมี challenge หลายแบบมากเลยค่ะจริงๆมีใช่มีหลายเวอร์ชันมากเวอร์ชันง่ายๆพี่ๆทุกคนก็เต้นได้เชื่อ
หลายเวอร์ชันมาก เต้นได้
อ่ะลองลองสอนดูง่ายๆที่แบบ
หนู โอเคได้เลย
อันนี้
ป้าป้ายายยายเต้นได้ไหม
มามา เนาะ ไป
ได้
ลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง
เลยค่ะ ทำตามนะคะห้าหกเจ็ด
มา
เออ
แปด My my heart see through my heart my my heart ah,
My my heart see through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่ใช่แค่ see through
โอ้
ง่ายไหมคะ
ยากตรงย่ออ่ะลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ยกไม่ยากลูกแต่ย่อเข่ายาก
ง่ายตรงย่อ
แล้วขยับแค่มือก็ได้เราขยับ
อ่
เออแหกมือพอ
แค่มือ
แค่มือก็ได้ค่ะ
า เออเออแต่ว่าเดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวจะมีไป stage ต่างๆด้วยให้แฟนได้เห็น
ใช่
พร้อมแค่ไหนพร้อมแค่ไหน
พร้อมมากค่ะ
ชอบมาก
ของวันพรุ่งนี้นี่พวกเราเพิ่งไป blocking กันก่อนมาวันนี้ก็คือวิ่งงานตั้งแต่เดบิวต์เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วพวกหนูพร้อมมากเลยนะคะ
วิ่งงานนะวิ่งงานได้
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะฝากพี่ๆเลยนะคะพวกเราชื่อวงว่า
ฝากเอ็น
FELIZZ นะคะ มีเชลซีแซงพิมพ์เจ้าหญิงเอแคร์ชาลีนะคะ
เออ
ทุกคนพร้อมที่จะวิ่งงานให้พี่ๆทุกคนนะคะ สื่อมวลชนสามารถจ้างกันได้นะ
ใช
เออ
คะ
ลูก่ค้าทุกคนนะคะ เข้าได้นะคะโดยเฉพาะผม
พร้อมค่ะ
แปลว่ารับรับได้หมดเลยรับได้หมดไม่ติด
ได้ทั้งวงเลยค่ะผม
ใช่รับได้หมดเลยค่ะ
ได้ทั้งวง
ได้เลยเข้ามาได้เลยค่ะ
ได้ทั้งวงเลยค่ะ
เออสามงานก็ไหวต่อวัน
ไหว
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 มา
ค่ะ
ค่ะ
ห้าก็ยัง
เลย
ขอแค่เรียก
ไหวค่ะ
พี่ตามไม่ไหว
อาจจะเราอาจจะไหวแต่เวลาอาจจะไม่
อาจจะ
ไม่
ไหว
ไม่ไหว
ไหว
เออเออมีอะไรอยากบอกถึงแฟนๆไหมเพราะเขาก็อยู่กับพวกเธอมาตั้งแต่ day one เหมือนกัน อ่ะแต่ละคู่เลยลูก
แต่ละคน
อ่ะมา
ใช่
เอาหนูก่อนเลยเหรอ โอเค
เออ
ค่ะก็ ฝากถึงแฟนๆหรอก็ ดีใจมากๆที่มีแฟนๆทุกคนคอย support อยู่เคียงข้างมาตลอดค่ะตั้งแต่ day one นะคะบางคนอาจจะเห็นหนูตั้งแต่เป็นแดนเซอร์ด้วยซ้ำบางคนก็จำหนูได้ว่าหนูเป็นแดนเซอร์มาก่อนแล้วก็ยังติดตามมาถึงทุกวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆทุกครั้งที่เหนื่อยหรือทุกครั้งที่รู้สึก อาจจะเหนื่อยแหละ <laughs> หันกับแบบว่าเราก็ยังรู้ว่าเขาจะยังอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาโดยเฉพาะเพื่อนโนก็ด้วยแล้วก็โดยเฉพาะแฟนคลับค่ะใช่ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่คอย support พวกเรานะคะตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อยากขอบคุณแฟนคลับนะคะ ที่ติดตามมาตั้งแต่รายการ Thailand School Star เลย ตั้งแต่ยอด follow ยังหลักพันอยู่เลย ตอนนี้ก็หลักหมื่นแล้วหนูแบบ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเลย คือแบบว่า ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากจริงๆ ที่อาจจะเพิ่งติดตาม จากเดบิวต์ครั้งนี้ หรืออาจจะจากตั้งแต่ Thailand School Star ก็รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากให้อยู่ support กันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็หวังว่า บางคนที่อาจจะยังไม่รู้จักพวกเราก็มาสามารถติดตามพวกเราได้จากวันนี้เลย
เพราะพวกเราจะเป็นแก๊งแมวเหมียวที่มอบความสุขให้แฟนคลับทุกคนนะคะ
อ่ะ พรีมต่อเลยลูก
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าจะแบบพี่ๆเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ยังอยู่กับหนูตั้งแต่หนูเคยเดบิวต์รอบที่แล้วหรือว่ายังอยู่กันถึงตอนนี้หนูขอบคุณมากๆแล้วก็ซึ้งใจมากๆอยากจะทำทุกผลงานออกมาให้ทุกคนไม่ผิดหวังเลย แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ performance ของพวกเราในทุกๆ stage เพราะว่าเรา
เต็มที่
ตั้งใจทำมากๆขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆที่ไม่รู้ว่าอยู่ด้วยกันมานานเท่าไหร่แล้ อาจจะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนที่หนูจะเข้า จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือรู้จักกันมาตอนที่เป็นเจ้าหญิง จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือว่า even ตอนนี้ที่เป็นเจ้าหญิง FELIZZ แล้ว ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานาน ขอบคุณที่เห็นความพยายาม ขอบคุณที่ไม่หนีหายกันไปไหนนะคะ สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ทุกคนได้ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสค่ะ ขอบคุณนะ
ก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดู เอ็ม วี ของพวกเราไปแล้วนะคะ จะมีพวกเราเข้าไปทะลุทำให้ใจของทุกคนบางได้บ้างนะคะ เพราะว่าจากที่พระเอก เอ็ม วี เราคือพี่นานี้เนี่ย หนูมองว่าอาจจะยังไม่ทะลุเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วใจเขาอาจจะอยู่บนฟ้า
เออ
นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ support กันมา ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็หลังจากนี้พวกเราก็จะใช้ชื่อในนาม FELIZZ แล้วนะคะยังไงก็ฝากพวกเราแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วย แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เอ่อคอย support เรามาตลอดค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดท้ายฝาก เอ็ม วี หน่อยดูได้ที่ไหนอะไรยังไง แล้วถ้าถึงหนึ่งล้านวิวจะได้เห็นอะไรนะ
จะได้เห็น
จะได้เห็นโพสต์ที่เขียนว่า thank you for
อ่ะอันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูก
เอออ่ะฝากหน่อยลูก
อ่ะฝาก เอ็ม วี นะคะก็ เอ็ม วี See Through นะคะของพวกเรานะคะ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube FELIZZ นะคะ F E L I Z Z ค่ะ แล้วก็สามารถสตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วเลยค่ะ
แล้วถ้าใครอยากดูคอนเทนต์ของพวกเรานะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ทางทาง Instagram X TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook FELIZZ Official ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวจะพูดอีกไหมครับ
มีอะไรอีกไหม
อ๋อ แล้วก็รอดู challenge จากพี่ๆ
เราไปเก็บกันมาเยอะมาก
ใช่
เราแบบเก็บเกี่ยวเท่าที่เราจะทำได้เลย
มั่นใจว่ามีแฟนคลับของว่ามีศิลปินที่ทุกคนชอบแน่นอน
ใช่ใช่
คือแบบทุกวันนี้เจอหน้าพี่ๆในค่ายหลังจากสวัสดีคือพี่คะขอถ่าย challenge ด้วยหน่อยได้ไหมคะคือหนูรีบมาก
ถูกต้อง
สอนเต้นเลยสอนเต้นทุกคนเรียบร้อยแล้ว
ใช่
หรือว่าถ้าใครอยากเห็นพวกเราทำอะไรก็สามารถ request มากันได้นะคะ
ใช่ request มาได้นะคะ hashtag FELIZZ มานะคะอ่านแน่นอน
อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ฮะอะไร
อ๋อชื่อแฟนคลับค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
ส่งมากันได้เนาะ
ถ้างั้นเธอต้องไปก่อนว่าเธอชอบอะไรเป็นหลักๆแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ไปต่อ
เราชอบพวกคุณได้ไหมล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะว่าจะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
Welcome to Star Society.